มึงเอาของไว้ตรงนั้นนะ มึงอยู่กับกูอ่ะ มึงทำตัวดีๆนะ แม่เขาส่งมึงมาเรียน มึงก็ตั้งใจเรียน แม่มีแค่เราสองคนนะเว้ย เราอย่าทำให้แกเสียใจนะ
ถ้ากูไม่มีมึงนะแทนงานพวกกูไม่เสร็จหรอกว่ะ
พวกกูไม่มีของเลยต้องพึ่งมึงเข้าใจมาก
เฮ้ยเฮียเราอยู่กลุ่มเดียวกันไม่เป็นไร เราช่วยกันได้
ก็พวกกูอะเกรงใจมึงไงเอาเปล่า
ไม่เป็นไรว่ะ กูไม่อยู่นะ
เฮ้ย สักตัวก็ยังดีถือว่ามันเป็นน้ำใจจากพวกกู
ขอบใจว่ะ
เฮ้ยแทน เดี๋ยวกูจะพาไปกินหมูกระทะไปกินไหม
เฮ้ย พอดีเลยกูกำลังหิว
อ้าวกูว่าจะชวนมึงไปกินอยู่หอพอดีเลย เสียดายว่ะ
เฮ้ย กูว่า ไว้ไปกินรอบหน้าดีกว่าว่ะ
เออ งั้นไว้ไปกินรอบหน้าแล้วกัน
เดี๋ยวกูไปกับเพื่อนกูก่อนนะ ไว้ไปเจอกันที่ห้อง
ไป กูมีของมานำเสนอเว้ยเน่
โอ้
เออ พวกมึงกูว่ากูจะกลับแล้ววะแม่งดึกละ
อะไรวะ ได้มากินด้วยกันทั้งที ไม่ต้องกลับหรอกช่างหัวพี่มึงเหอะ
มึงก็อย่าไปฟังให้มากดิวะ
ไม่ต้องกลับหรอก เดี๋ยวกูแบ่งของดีให้
ไม่เป็นไรว่ะ ขอบใจมาก
เฮ้ย มันไม่เป็นอะไรจริงๆ ของมันดี พวกกูก็อยากให้มึงลอง
เออ เชื่อพวกกูดิวะ อย่าไปคิดมาก
เออ มึงเพื่อน
เฮ้ยมึงไปไหนมาวะ แม่งเล่นไม่กลับห้องเมื่อคืนน่ะ เฮ้ยมึงคุยกับกูรู้เรื่องนี้
มึงเลิกทำตัวเป็นพ่อกูดิกูรำคาญ
มึงเป็นน้องกูด้วยสัตว์เอ้ยนี่เหี้ยอะไรวะ
ทำไมวะ
ไม่รู้เว้ย มึงเล่นยาเหรอวะ เฮ้ย มึงทำแบบนี้ทำไมวะ
ขนาดเพื่อนกูยังไม่คิดจะต่อยกูเลย
ขออนุญาตครับอาจารย์ พอดีอาจารย์เห็นแทนบ้างไหมครับ ช่วง
แทนเหรอ เขาไม่ได้มาเรียนกับครูเลยนะ โทรไปก็ไม่รับสาย อืม ถ้ายังไงเจอแทน ถ้าเจอแล้ว ตามเขากลับมาเรียนด้วยเนาะ
ครับอาจารย์ เดี๋ยวผมจะไปตามน้องผมมาให้นะครับอาจารย์
เฮ้ยมึงมีของอยู่ป่ะ ของมึงอ่ะ
ไอ้โอ
เออ ของกูก็เหลืออยู่
เฮ้ย เฮ้ย เอามาแบ่งกันหน่อยดิวะ
แบ่งแบ่งเบิ่งอะไร ของพวกกูไม่มีแล้ว
เฮ้ย แบ่งกันหน่อยดิวะ
เฮ้ยไม่มีแล้ว
ถ้ามึงอยากได้อะมึงก็เอาตังค์มาดิวะ
เฮ้ย ของพวกกู
เฮ้ย
เฮ้ย
ของกูเองซื้อให้พวกมึงกินเลยเฮ้ย
อะไร มึงไม่ไม่มีเงินมึงก็ไป
เฮ้ย แล้วที่กูซื้อแบ่งให้พวกมึงเหรอวะ
เฮ้ย กูให้ขอมึงอ่ะ มึงให้กูเอง
เอามึงก็เอามาสิ
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นๆแม่งกลับ
ออกมา
เฮ้ย
ออกมา
พูดไม่รู้เรื่อง
มาสิ